بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาความจำเริญจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่พี่น้อง ผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับกับช่วงเวลาของอัลฟิก นะครับสำหรับวันนี้นะครับ <coughs> เราจะคุยกันในหะดีษ นะครับหรือในข้อที่ 11.14 นะครับในหน้าที่ 56 นะครับเรามีเนื้อหาของวิชาฟิกนะครับเหลืออีกประมาณ2หน้ากว่าๆเท่านั้นเองนะครับในข้อที่ 11.14 หน้าที่ 56 โดยประมาณนะครับ เป็นหะดีษของท่านมุฆีเราะห์อิบนุชุอ์บะห์ รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ ที่รายงานเกี่ยวกับเรื่องของเงื่อนไขนะครับบางประการที่เกี่ยวข้อง กับการลูบเช็ดบนรองเท้าโคฟและก็รวมถึงการลูบเช็ดบนถุงเท้าด้วยในเวลาเดียวกันเป็นเงื่อนไขที่ได้รับการยอมรับในกลุ่มนักวิชาการทั่วๆไปนะครับโดยเฉพาะบรรดาฟุกะฮะ นักวิชาการที่แตกฉานหรือว่าสันทัดเกี่ยวกับเรื่องของฟิกนะครับยอมรับในเงื่อนไขนี้นะครับอย่างชัดเจนหรือเป็นที่มาที่ไปของเงื่อนไขที่นักวิชาการเขาได้ระบุเอาไว้ เขาบอกว่านะครับข้อที่ 11.14 ผู้ที่จะเช็ดบนรองเท้าหรือถุงเท้าแทนการล้างเท้านั้น <coughs> นะครับแทนการล้างเท้านั้น ก่อนสวมใส่รองเท้าหรือถุงเท้านั้น เท้าทั้งสองข้างจะต้องสะอาดเสียก่อน และอยู่ในสภาพที่มีน้ำละหมาดอยู่แล้วอันนี้ชัดเจนนะครับ เรามาดูหะดีษและเดี๋ยวผมจะอ่านหนังสือให้พี่น้องฟังด้วยนะครับวันนี้ อานิลมุฆีเราะห์อิบนุชุอ์บะฮ์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ รายงานจากท่านมุฆีเราะห์อิบนุชุอ์บะฮ์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุกอลเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า กุนตุมะอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ข้าพเจ้าเนี่ยนะครับได้อยู่กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีซะฟะริน ในขณะเดินทางในระหว่างการเดินทางนะครับข้าพเจ้าก็ติดสอยห้อยตามและได้อยู่ใกล้ชิดกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วในเหตุการณ์ครั้งนี้ข้าพเจ้าอยู่กับท่านนบีเลยด้วยนะครับอยู่ในเหตุการณ์รู้เห็นทั้งหมดเลย <coughs> อยู่ยังไงอ่ะอยู่ยังไงครับก็อยู่ในลักษณะที่คอยปฏิบัติรับใช้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะอะฮวัยตุข้าพเจ้าก็เลยก้มลงไป ลีอันซิอะคุฟฟัยฮิเพื่อที่จะไปถอดรองเท้าโคฟทั้งสองข้างของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกให้เรียบร้อยเพื่อที่ท่านจะได้ครับได้ล้างเท้าของท่านนะครับ ได้ล้างเท้าเพราะว่ารอซูลุลลอฮ์นะครับท่านก็ยืนอาบน้ำละหมาดอยู่ท่านก็ล้างหน้านะครับบ้วนปากล้างหน้าล้างแขนจนกระทั่งเช็ดศีรษะ ฉันเห็นรอซูลทำเช็ดศีรษะอะไรแล้วก็ฉันก็เลยก้มไปเตรียมจะถอดรองเท้าให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอรอซูลเห็นท่านนั่นแหละครับรอซูลบอกดะอะฮูมา ดะอะฮูมามุกีเราะห์ไม่ต้องมุกีเราะห์ไม่ต้องปล่อยเท้าอย่าไม่ต้องยุ่งกับเท้าของฉัน นะครับปล่อยเท้าของฉันออกไม่ต้องไปจับไม่ต้องถอดนะ เพราะอะไรเพราะรองเท้าโคฟของฉันเนี่ยฟะอินนีอัดคัลตุฮุมาตอฮิรอตัยเนี่ย เพราะฉะนั้นเพราะฉันสวมเท้าของฉันเนี่ยฉันสวมเท้าฉันสวมโคฟทั้งสองเนี่ย <coughs> ใส่ที่เท้าของฉันเนี่ยในสภาพที่ตอฮิรอตัยเนี่ย ในสภาพที่เท้าของฉันนี่สะอาดสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วก็คือฉันอาบน้ำละหมาดฉันล้างเท้าของฉันเรียบร้อยหมดแล้วฉันก็เอารองเท้าโคฟเนี่ยสวมทับลงไปตอนนี้พอมาถึงตอนนี้เนี่ยฉันจะอาบน้ำละหมาดใหม่เนี่ยฉันไม่ต้องล้างเท้าแล้ว <coughs> ฉันไม่ต้องล้างเท้าแล้วฉันทำยังไงล่ะฉันก็มาซะฮะอาลาคุฟไฟฮิใช้ทำไงฉันก็ใช้วิธีลบลูบไปลูบนะครับลูบเช็ดไปบนรองเท้าโคฟทั้งสองข้างนั้นเลยหะดีษบทนี้นะครับอยู่ในบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิม นะครับอ้าวเราดูสาระที่ได้รับจากหะดีษก่อนนะครับอ่านในหนังสือของเราให้หมดก่อนเลยนะผมจะอ่านในหะดีษให้ฟัง เขาบอกว่าสิ่งที่ได้รับจากหะดีษ <coughs> บทของท่านมุกีเราะห์อิบนุชุอ์บะห์ บอกว่า เงื่อนไขของการเช็ดบนรองเท้าทั้งสองคือรองเท้าโคฟนะครับหรือถุงเท้าอัลญาวรอบัยก็คือถุงเท้า จะต้องสวมรองเท้าหรือถุงเท้าในขณะที่เท้าทั้งสองข้างนั้นสะอาดและอยู่ในสภาพที่เรามีน้ำละหมาดเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้หมายความว่าเราล้างเท้าถูเท้าเฉยๆพอแห้งดีแล้วก็สวมไปเลยเปล่าคำว่าตอฮารอไตก็คือตอฮิรอไตก็คือ ต้องเป็นการสะอาดตามศาสนบัญญัติสะอาดตามศาสนบัญญัติคือเรามีน้ำละหมาดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ สองชี้ให้เห็นถึงความรักของบรรดาซอฮาบะห์ที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และการให้เกียรติแก่ท่านนะครับให้ยังไงล่ะถึงขั้นเวลาเห็นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำอะไรนะครับอยากจะเข้าไปช่วยอยากจะเข้าไปปฏิบัติอยากจะเข้าไปเขาเรียกว่าทำให้รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เหนื่อยไม่ลำบากนี่คือความต้องการของบรรดาซอฮาบะห์นะครับอยากจะรับใช้ทุกท่านทุกเรื่องเลยนี่คืออะไรครับนี่คือสิ่งที่เราได้รับเป็นสาระจากหะดีษ เราพักหนังสือของเรานะครับเดี๋ยวผมจะอ่านหนังสือจาก อ่าน เรื่องนี้นะครับจากหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับหยิบติดมา เมื่อวานเราอ่านหนังสือฟิกฮุสซุนนะห์นะครับของท่าน ซิซาบิกนะครับวันนี้ผมหยิบมาอีกเล่มหนึ่งนะครับพอดีมันมีอยู่ที่นี่ด้วย ชื่อหนังสือนะครับอัลฟิกฮุลวาฎิฮ มินัลกิตาบิวัสซุนนะห์อะลัลมะซาฮิบิลอัรบะห์ นะครับซึ่งเป็นผลงานของดร.มุฮัมมัดบักอิสมาอิลนะครับเป็นหนังสือในสมัยใหม่นะครับเขียนโดยสำนวนง่ายๆคล้ายๆฟิกฮุสซุนนะห์แหละครับเรียบเรียงก็ลักษณะใกล้เคียงกัน เราดูต่อนะครับ เขาบอกว่าในหนังสือเล่มนี้เขียนบอก เมื่อวานเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของบรรดาผู้รายงานนะครับแล้วก็ยืนยันว่าเป็นทัศนะของ อุลามะระดับซอฮาบะห์นะครับหลายสิบท่าน อุลามะระดับตาบีอีนตาบีอีตาบีอีนเรื่อยมานะครับวันนี้ในหนังสือเล่มนี้ก็พูดลักษณะใกล้เคียงกันแต่เราจะข้ามประเด็นนี้ไปมาพูดถึงเงื่อนไขของการเช็ดนะครับที่ผมได้พูดหรือนำเสนอหะดีษของท่าน อัลมุฆีเราะห์อิบนุชุอ์บะห์ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ เขาบอกว่าชูรูตุลมัสฮิเงื่อนไขของการเช็ดบนรองเท้าโคฟแล้วก็เช็ดบนเขาเรียกอะไรล่ะ อัลจารบัยถุงเท้านะครับถุงเท้าที่หุ้มนะครับที่เราสวมทับ ไปบนเท้าของเรานะครับมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ อายุลบาซัลคุฟฟูอาลาวูดูอินเงื่อนไขข้อที่หนึ่งเลยก็คือ รองเท้าคุฟที่เราจะมาสวมทับไปบนเท้าของเราเนี่ยจะต้องสวมไปในสภาพที่เรามีน้ำละหมาดเรียบร้อยแล้วอาลาวุดุก็คือหลังจากอาบน้ำละหมาดเรียบร้อยแล้วอาบน้ำละหมาดล้างเท้าเรียบร้อยแล้วนะครับคนที่อาบน้ำละหมาดเราเรียกว่าเป็นอะไรครับเป็นพวกเรียกว่าเป็นผู้ตอฮิรเป็นผู้ที่รักษาความสะอาด ส่วนเท้าทั้งสองของเราเนี่ยก็ถือเป็นตอฮิรอไตนะครับว่าสะอาดเรียบร้อยแล้วเพราะเราล้างเท้าเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่ารองเท้าคฟก็ดีหรือถุงเท้ายาวระบายก็ดีเนี่ยเราจะสวมก่อนที่เราจะไปใช้สิทธิ์เช็ดได้เนี่ยเราจะต้องสวมไปในสภาพที่เราอาบน้ำละหมาดเรียบร้อยแล้วนะครับอาบน้ำละหมาดเรียบร้อยแล้ว นี่คือเงื่อนไขเขาบอกลิหะดีษอิลมุฆีเราะห์อิบนุชุอ์บะฮ์ทางนี้เนื่องจากมีหะดีษรายงานจากท่านมุฆีเราะห์อิบนุชุอ์บะฮ์ได้ยืนยันเรื่องราวดังกล่าวนี้ไว้ บอกกุนตุมะอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซาตไลละตินฟีมะซีริน บอกว่ามีอยู่คืนหนึ่งข้าพเจ้าได้อยู่กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นการ อยู่ระหว่างการเดินทางก็คล้ายๆกับหะดีษที่เราอ่านในหนังสือนี่แหละครับนะครับและใกล้เคียงกันแต่พูดว่าซาตไลละตินฟีมะซีรินนะครับในระหว่างการเดินทาง ฟะอัฟรักตุอะลัยฮิมินัลอิดาวะติฉันก็ทำหน้าที่รินอะไรครับรินน้ำจากภาชนะอิดาวะก็คือเหยือกหรือคนโทยนะครับให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนี้คือเขาจะเล่ามาตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆเลยแต่หะดีษที่อยู่ในหนังสือฟิกของเรานะครับในบทเรียนของเราเนี่ยเป็นรายงานที่รวบรัดแล้วก็สรุปนะครับสั้น มุกีเราะห์เล่ามาอย่างละเอียดฟะอัฟรอกตุอะลัยฮิมินัลอิดาวะติฉันก็เป็นทำหน้าที่รินน้ำให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากภาชนะจากคอนโทจากเหยือกนะครับเป็นบ้านเราก็เป็นกาน้ำหรือถือสายยางให้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ฟะกอซะละวัจฮะฮูวะซิรออะฮิรอซูลก็อาบน้ำละหมาดตามขั้นตอนเรื่อยมาแล้วก็มาล้างหน้านะครับกอซะละวัจฮะฮูล้างหน้าของท่านวะซิรออะฮิแล้วก็ล้างมือทั้งสองข้างจนถึงข้อศอกของท่าน วะมาซะฮะบิรอซีแล้วรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เช็ดศีรษะของท่าน ซุมมะอะฮวัยตุพอฉันเห็นแบบนั้นนะครับรอซูล มือรองน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นไปลูบเช็ดศีรษะไปเช็ดใบหูฉันก็ถือโอกาสก้มลงไปเดี๋ยวนั้นเลยเอามือวางเลย วางคอนโทวางเหยือกแล้วก็ก้มลงไป ลิอันซีอาคุฟไฟฮิเพื่อที่จะถอดอะไรถอดรองเท้าของรอซูลถอดรองเท้ารอไว้ก่อนเลยเดี๋ยวพอรอซูลมาฉันก็เลยยกเท้าแล้วก็เทน้ำรินน้ำให้รอซูลล้างเท้าได้ ก็ละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอเห็นฉันก้มลงไปจะคว้ารองเท้าของท่านมาถอดท่านรอซูลก็บอกว่าดะฮูมามุกีเราะห์ปล่อยเถอะไม่ต้องถอดหรอกฟะอินนีอัดคอลตุฮุมาตอฮิรอตัยนี่เพราะฉันสวมรองเท้าทั้งสองรองเท้าโคฟทั้งสองเนี่ยสวมไปในสภาพที่ฉันอาบน้ำละหมาดเรียบร้อยแล้วเท้าของฉันสะอาดนะฟามาซะฮะอะลัยฮิมาท่านก็เลยใช้วิธีลูบไปบนรองเท้าโคฟทั้งสองของท่านอันนี้ก็เป็นหลักฐานเดียวกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ลูบเช็ดไปบนรองเท้าโคฟเนี่ยเราจะใช้สิทธิ์ลูบเช็ดได้ไม่ใช่อยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนึกขึ้นมาชอบขึ้นมาอยากจะเช็ดขึ้นมาก็เช็ดเลยเปล่าจะเช็ดได้ก็ต่อเมื่อก่อนที่เราจะเช็ดนี้นะครับก่อนที่เราจะใช้สิทธิ์เนี่ย เราอาบน้ำละหมาดเรียบร้อยแล้วล้างเท้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราจึงอะไรจึงมาสวมรองเท้าโคฟหรือจึงมาสวมถุงเท้าถ้าเราทำแบบนี้ถือว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเช็ดบนรองเท้าโคฟของเราแทนการอาบน้ำละหมาดได้และก็มีสิทธิ์ที่จะเช็ดไปบนถุงเท้าทั้งสองของเรานะครับทั้งสองข้างของเราแทนการล้างเท้าได้แต่ถ้าเราไม่ได้อาบน้ำละหมาดนะครับตื่นนอนขึ้นมานะครับล้างหน้าล้างตากินข้าวแล้วเราจะไปทำงานนะครับจะไปทำงานก็สวมถุงเท้าไปพอไปถึงที่ทำงานหรือไปถึงโรงเรียนไปอะไรก็แล้วแต่จะไปแวะมัสยิดจะไปละหมาดแล้วจะไปใช้สิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์เช็ดบนรองเท้าเลยเช็ดบนถุงเท้าเลยแบบนี้ไม่ได้ต้องอะไรครับต้องทำความสะอาดด้วยการอาบน้ำละหมาดให้เรียบร้อยเสียก่อนล้างเท้าตามขั้นตอนให้เรียบร้อยเสียก่อนหลังจากนั้นจึงจะสวมรองเท้าโคฟแล้วก็สวมถุงเท้าทั้งสองและก็ใช้สิทธิ์ลูบเช็ดได้ตามปกติอันนี้คือเงื่อนไขข้อที่หนึ่ง นะครับ <coughs> มุอัลลิฟนะครับได้นำเสนอต่อว่า วะรอวัลฮุมัยดียูฟีมุสนัดฮิอันฮุ ท่านฮุมัยดีนะครับได้รายงานในมุสนัดของท่านจากหะดีษของท่านมุกีเราะห์อิบนุชุอ์บะห์อีกเช่นเดียวกัน กุลนาโดยท่านมุกีเราะห์เล่าให้ฟังว่าพวกเรากล่าวกับท่านรอซูลว่า ยารอซูลัลลอฮ์โอท่านศาสนทูตของอัลลอฮ์ขอรับ อายัมซะฮุอะฮัดุนาอะลาคุฟฟัยฮิ จะเป็นที่อนุญาตไหมให้คนหนึ่งในหมู่พวกเราเนี่ยจะเป็นซอฮาบะห์คนไหนก็แล้วแต่ในหมู่พวกเราเนี่ย ลูบเช็ดไปบนอัลคุฟไฟบนรองเท้าหุ้มข้อนะครับของเขาทั้งสองเลยนะครับรองเท้าโคฟเนี่ย กอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบกับท่านมุกีเราะห์บอกว่านะอัมได้สินะครับนะอัมได้สิ อิซาอัดคอละฮุมาวะฮุมาตอฮิรอตานี ถ้าเขาลูบอะไรนะถ้าเขาสวมได้สิหมายความว่าได้สิจะใช้สิทธิ์ลูบก็ได้ในเมื่อไหนในเมื่อตอนที่เขาสวมไปนั้นน่ะสวมอะไรสวมรองเท้าโคฟทั้งสองข้างไปนั้นสวมไปในสภาพที่อะไรครับวะฮุมาตอฮิรอตานในสภาพที่เท้าที่เขาสวมไปเนี่ยเป็นเท้าที่สะอาดเรียบร้อยแล้วก็คืออาบน้ำละหมาดตามขั้นตอนแล้วก็ล้างเท้าเรียบร้อยแล้วเช็ดแห้งดีแล้วก็สวมอะไรสวมรองเท้าโคฟไปนะครับสวมถุงเท้าไป พอเขาทำแบบนี้แล้วเนี่ย เขาสามารถที่จะอาบน้ำละหมาดแล้วก็ไม่ต้องล้างเท้าในขั้นตอนสุดท้ายได้นะครับเช็ดไปเลยนะครับเช็ดไปเลยอันนี้คือคำรายงานนะครับจากบรรดาซอฮาบะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเงื่อนไขข้อที่1ข้อแรกที่บอกว่าถ้าจะเช็ดเนี่ยต้องสวมไปเลยสวมรองเท้าโคฟทั้งสองข้างหรือสวมถุงเท้าทั้งสองข้างไปในสภาพที่เราอาบน้ำละหมาดเรียบร้อยแล้วล้างเท้าเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือเงื่อนไขข้อที่1ดูอัชรตุซานีเงื่อนไขข้อที่2นะครับอัชรตุซานี อายะกูนัลคุฟฟุตอฮิรอน เขาบอกและเช่นเดียวกันเงื่อนไขนอกจากว่าเท้าจะสะอาดแล้วรองเท้าโคฟที่เราสวมก็ต้องเป็นรองเท้าโคฟที่อะไรที่สะอาดอีกเช่นเดียวกันเพราะมิฉะนั้นแล้วนะถ้าเราสวมรองเท้าที่สกปรกมานะครับสกปรกในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเปื้อนฝุ่นนะครับหรือเปื้อนสีเป็นอะไรมาคือเปื้อนนายิสนะครับเปื้อนนายิส <coughs> รองเท้าเนี่ยเป็นนายิสเลย นะครับหรือว่า อะไรล่ะหรือว่า <coughs> เปื้อนนะครับไปเปื้อนกับสิ่งที่เป็นนายิสติดมา คำว่าเป็นเปื้อนตัวมันเป็นนายิสเช่นเอาเราไปตัดอะไร หนังสุนัขมานะครับสุนัขเราก็ไปเอาหนังสุนัขมาหนังสุนัขเนี่ยมันเป็นนายิสหนังสุกรเนี่ยตามทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่ถือเป็นนายิสนะครับของที่มันเป็นนายิสแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราเอาอะไรเอามาตัดเป็นรองเท้าเราเอาหนังของมันมาแล้วก็มาตัดเป็นรองเท้านะครับหนังหมูหนังหมาเป็นต้นเอามาตัดเป็นรองเท้าโคฟตัวมันเป็นนายิสล้างเท่าไหร่มันก็ไม่เกลี้ยงนะครับเอานายิสมาล้างนะล้างยังไงมันล้างไม่เกลี้ยงเพราะมันเป็นนายิสอยู่ หรือ <coughs> รองเท้าของเราเนี่ย สะอาด แต่ลูกมันมาฉี่ใส่เอาไว้นะครับแมวมาฉี่ใส่เอาไว้นี่เป็นนายิสมันเปื้อนนายิสถ้าเราบอกว่าเราอาบน้ำละหมาดแล้วเราก็สวมรองเท้าข้างในน่ะสะอาดแล้วครับส่วนตอนสวมไปและข้างในก็สะอาดแต่ไอ้ที่อยู่ข้างบนหลังเท้าหลังรองเท้าของเราเนี่ยนะครับคราบนายิสทั้งหมดเลยคราบปัสสาวะลูกคราบปัสสาวะแมวสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราเอามือเปียกของเราไปลูบปุ๊บมันก็จะทำอะไรทำให้เพิ่มพื้นที่ของนายิสไปมากกว่าเก่าเขาก็เลยบอกว่ามีเงื่อนไขข้อนี้ก็คือ <coughs> รองเท้าโคฟที่เราจะใส่นะต้องเป็นรองเท้าที่สะอาดและรองเท้าที่เราจะมาเช็ดก็ต้องเป็นรองเท้าที่อะไรที่สะอาดเพราะไม่เช่นนั้นแล้วนะครับไอ้รองเท้าก็สกปรกไอ้มือที่เปียกน้ำไปลูบก็ยิ่งสกปรกกันไปใหญ่เลยตอนนี้พอนายิสมันเพิ่มพื้นที่ไปแล้วทีนี้ไปยืนละหมาดตัวเรามือเราก็เปื้อนนายิสไอ้สิ่งที่เราสวมใส่ปกปิดเอาเราะของเราก็เปื้อนนายิสใช่ไหมครับสถานที่ที่เราเดินย่ำไปก็เปื้อนนายิสมันก็เลยทำให้การละหมาดของเราเนี่ยใช้ไม่ได้เขาเลยตัดปัญหาไปเลยว่า ฉะนั้นของที่เราจะสวมใส่ไม่ว่าจะเป็นถุงเท้าก็ดีหรือรองเท้าโคฟก็ดีต้องเลือกอะไรครับเลือกเฉพาะที่สะอาดนะครับไม่เปื้อนนายิสและก็ไม่เป็นนายิสด้วย <coughs> ข้อต่อมานะครับข้อที่3อัชรตุซาลิส อายะกูนะซาติรันลิลกอดะไมนี นะครับ รองเท้าคุฟที่สวมใส่หรือถุงเท้าที่สวมใส่นั้นจะต้องซาติรอน มีขนาดที่ใหญ่นะครับใหญ่ ปิดอะไรครับสามารถปิดบังหรือห่อหุ้ม <coughs> อัลกอดะไมเท้าทั้งสองข้างได้ กอดะไมในที่นี้ก็คือรวมตั้งแต่ปลายเท้าเรื่อยมาจนกระทั่งถึงเหนือตะตุ่มตะตุ่มนี่อยู่นะครับตะตุ่มหรือข้อเท้านะครับแล้วก็ส้นตะตุ่มข้อเท้านี่รวมเป็นพื้นที่เป็นบริเวณเดียวเรียกรวมทั้งหมดว่าเป็นอะไรครับเป็นเท้านะครับซึ่งอาจจะมีในยุคปัจจุบันนี้นะครับถุงเท้าบางชนิดนะครับที่ผู้หญิงเขาใส่กันนะครับก็คือมันเป็นลักษณะหนาทึบนะครับนิ่มแล้วก็แต่ว่าไม่ได้ยาวขึ้นมานะครับไม่ได้ยาวขึ้นมาสวมปิดหรือว่าเขาว่ายืดมันยาวขึ้นมาปิดอะไรปิดบริเวณหลังเท้า <coughs> นะครับหรือว่า ปิดบริเวณ ข้อเท้าหรือตะตุ่มของเราอาจจะปิดส้นเท้านะครับปิดหลังเท้าหน่อยนึงครึ่งหนึ่งลักษณะนี้การปิดแบบนี้นะครับที่ว่ามันมีพื้นที่ที่เปิดให้เห็นบริเวณที่อวัยวะที่เราจำเป็นจะต้องอาบน้ำละหมาดเนี่ยถ้ามีส่วนหนึ่งส่วนใดของบริเวณที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในการอาบน้ำละหมาดในการล้างเท้าของเราปรากฏแล้วนะครับเห็นแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะเอารองเท้านั้นหรือรองเท้าโคฟนั้นหรือถุงเท้าประเภทนั้นมาสวมและก็ใช้สิทธิ์เช็ดได้เพราะอะไรครับเพราะถือว่ามันไม่ปกปิดเอารอมันไม่ปกปิดบริเวณที่จำเป็นจะต้องใช้ในการอาบน้ำละหมาดซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่เรียกว่าเกินความยากลำบากแต่ถ้าหากว่ามันเป็นรองเท้าที่ยาวขึ้นมาปกปิดแบบนี้นะครับแล้วก็มีเชือกผูกอะไรนะมันจะเป็นสิ่งที่เรียกเป็นอุปสรรคหรือเป็นความยากลำบากในการที่จะต้องมาถอดมาสวมใหม่กันอยู่แต่ถ้า มันปิดก็ไม่อยากจะมิดอยู่แล้วแบบเนี้ย ก็สมควรที่จะถอดแล้วก็ล้างให้ทั่วซะเลยนั่นจะดีกว่าอันนี้ก็คืออะไร <coughs> คือเงื่อนไขข้อที่3เขาก็เลยบอกว่าอายากูนะซาติรลิลกอดาไมเนี่ย นะครับให้รองเท้าโคฟหรือรองเท้าถุงเท้าทั้งสองข้างที่เราจะสวมเนี่ยนะครับและจะใช้สิทธิ์เช็ดไปบนมันเนี่ยมันจะต้องมีอะไรมีพื้นที่ที่ปกปิดบริเวณเท้าของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับให้มิดชิดวะลายะดุรอินกานะบิฮิคุรูกุนยะซีเราะห์ <coughs> แต่ถ้าหากว่า แต่ถ้าหากว่ารองเท้าหรือรองเท้าคุฟนะครับหรือว่าถุงเท้าที่เราสวมเนี่ยเอาละหนานะครับหนา แล้วก็ยาวปิดบริเวณเลยขึ้นมาเลยบริเวณข้อเท้าเราขึ้นมาแต่ว่ามันมีรูที่เป็นรอยขาดบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆแมงสาบกัดบ้างหรือว่าไปเกี่ยวตะปูเกี่ยวหนามอะไรมาบ้างหรือว่าใช้ไปนานๆมันสึกมันขาดไปบ้างกรณีแบบนี้นะครับถึงแม้จะมีรูโหว่บ้าง รอยขาดเล็กๆน้อยๆฉีกบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่เขาบอกว่าลายาดุรในกรณีแบบนี้นะครับไม่ถือว่าทำให้เกิดความเสียหายหรือจำเป็นจะต้องถอดล้างถึงแม้ว่ามันจะไม่ปิดเอาเราะห์มิดชิดจนกระทั่งมองไม่เห็นอะไรเลยก็ตามนะครับซึ่งต่างกับไอ้รองเท้าคุฟหรือว่าถุงเท้านะครับที่มันบางจนกระทั่งปิดอะไรไม่มิดเลยไงมองเห็นเท้ามองเห็นเล็บอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ใช้ไม่ได้อันนี้นักวิชาการส่วนมากนะครับถือทัศนะนี้แต่ถ้าหากว่ารองเท้าคุฟที่เราสวมเนี่ยมันก็หนาแล้วนะครับแล้วก็ยาวแล้วแต่ว่าเราเดินไปมาเดินมานะครับพื้นมันสึกบ้างนะครับพื้นข้างล่างมันสึกบ้างหรือตรงนิ้วก้อยของเรานิ้วโป้งของเราเนี่ยที่มันอยู่ตรงมุมๆเนี่ยนะครับมันอะไรมันถูมันสีกันจนกระทั่งอะไรมันเบียดสีกันจนกระทั่งมันเกิดทำอะไรรอยสึกขึ้นมามันก็อาจจะบางบ้างนะครับมีรอยโผล่บ้างเล็บโผล่บ้างอะไรก็แล้วแต่หรือถุงเท้าเราก็แล้วแต่นะครับไปเดินเกี่ยวหัวตะปูมาอะไรมาอาจจะเป็นรอยโหว่บ้างถ้ามันเกิดเป็นกรณีเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ถึงกับมองเห็นอะไรมองเห็น <coughs> ผิวหนังเนี่ยนักวิชาการบอกถือเป็นการอนุโลมให้สามารถลูบเช็ดไปบนรองเท้าที่มีรอยขาดเล็กๆน้อยๆพวกนั้นได้แต่นี้นักวิชาการนะครับโดยเฉพาะในมัซฮับชาฟีอีเนี่ยที่ผมเคยผ่านๆมาเนี่ยเขาค่อนข้างจะเข้มงวดแล้วก็ละเอียดนะครับถึงแม้ว่าจะอนุโลมให้มีรอยโหว่ได้บ้างก็ตามแต่เขาก็ยังไปวินิจฉัยกันว่าแล้วรูโหว่รอยขาดได้เล็กน้อยๆเนี่ยแค่ไหนที่เรียกว่าเล็กน้อย ใหญ่ใหญ่จนกระทั่งเอานิ้วแหย่ลงไปได้เนี่ยเรียกว่าใหญ่หรือเล็กนักวิชาการเขามองกันหลายทัศนะเลยนะครับในเรื่องนี้บางคนบอกว่า ขนาดนะความกว้างความยาวของรูที่เป็นรอยโหว่รอยขาดเนี่ยจะต้องมีขนาดไม่ใหญ่กว่าเม็ดฮาซอ <coughs> เม็ดฮาซอก็คือเม็ดหินขนาดเท่านิ้วก้อยขนาดเม็ดถั่วแดงแล้วนะครับที่เราใช้ขว้างอะไรขว้างตอนขว้างเสาหินอันนั้นแหละนะครับหรือเม็ดอินทผลัมเม็ดอินทผลัม นะครับเม็ดอินทผลัมประมาณนั้นอีกคนหนึ่งบอกว่าเล็กกว่านั่นนะครับเล็กกว่านั่น เขาบอกว่าถ้ามันรั่วนะครับมันเป็นรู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 เหมือนกับเขาเรียกว่าผ้ามันกินตัวไงนะอย่างนั้นไม่เป็นไรนะครับเขาบอกว่าถ้าเราเอาทรายนะครับผมเคยได้ยินครูประเนาะบางคนเขาสอนเขาพูดกับลูกศิษย์เนี่ยถ้าเราเอาทรายใส่ไปแล้วก็เขย่าเขย่ามันถ้าทรายไม่รั่วร่วงลงมาเนี่ยแสดงว่าผ้านั้นยังอะไรยังใช้ได้อยู่อันนี้ก็ <coughs> เป็นคำอธิบายหรือเป็นทัศนะของนักวิชาการที่เขาจะมองว่าผ้ารั่วผ้าขาดผ้า บางผ้าโวผ้าอะไรก็แล้วแต่แต่ทัศนะของนักวิชาการอีกส่วนหนึ่งไม่ถือเรื่องนี้เลยนะครับถึงแม้จะมีรูโหว่มีอะไรบ้างเขาก็บอกว่าไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือให้มันยาวนะครับที่มันเขาเรียกว่าขอบของมันเนี่ยยาวขึ้นมาปิดพ้นบริเวณที่เป็นอะไรบริเวณที่เป็นอวัยวะหรือส่วนที่เราจำเป็นจะต้องใช้ล้างในการอาบน้ำละหมาดในขั้นตอนสุดท้ายของการล้างเท้าถ้ามันเลยปิดขึ้นมาแล้วมันจะมีรอยขาดตรงนั้นตรงนี้นิดๆหน่อยๆอันนี้อนุโลมให้นะครับอันนี้เป็นทัศนะของนักวิชาการ ข้อสุดท้ายอัชรตุรรอบีอะนะครับเงื่อนไขข้อสุดท้าย อายะกูนะกวียันยุมกีนุตะตาบุอุลมัชยิฟีฮิอาดะตัน เขาบอกรองเท้าโคฟและก็รวมถึงรองถุงเท้าที่เราจะสวมและจะใช้สิทธิ์เช็ดไปบนมันแทนการอะไรแทนการล้างเท้าในขั้นตอนของการอาบน้ำละหมาดเนี่ยเงื่อนไขมีอยู่ว่าทั้งรองเท้าโคฟและถุงเท้าเนี่ยกวียันต้องหนานะครับหนานิดนึงจะบางไม่ได้นะครับเปื่อยไม่ได้นะครับอย่างบางทีนะครับเป็นบางมากเลยนะครับเดินนิดเดินหน่อยขาดไปแล้วบางไปแล้วสึกไปแล้วเขาบอกว่าจะต้องไม่บางจะต้องไม่หนานะครับจะต้องไม่บางจะต้องหนาแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วส่วนใหญ่นะครับเขาจะใส่กันเป็นเดือนนะครับอย่างอาหรับนี่ใส่ไปก็ใส่กันเป็นหลายๆวันเลยนะครับหมดฤดูหน้าหนาวหรืออะไรเงี้ยเขาถึงจะถอดเลิกใช้กันฉะนั้นเพื่อให้เกิดความสะดวกเนี่ยไม่ใช่ใส่ไปวันหนึ่งเปื่อยขาดนะครับเช่นทำจากผ้ากระสอบหรือทำอะไรที่มันเป็นผ้าเล็กๆน้อยๆบางๆแบบเนี้ย บางทีเดินไม่กี่ทีวันครึ่งวันขาดไปแล้วแบบนี้เขาบอกไม่ใช้ไม่ได้ต้องอะไรครับต้องแข็งแรงทนทานแล้วก็สามารถที่จะใช้เดินในการประกอบสัมมาอาชีพในการทำธุระปะปังต่างๆของเราได้ฉะนั้น4เงื่อนไขที่นักวิชาการเขาพูดถึงเอาไว้นะครับ2เงื่อนไขได้รับการยอมรับในกลุ่มนักวิชาการเกือบจะเป็นเอกฉันท์เลยก็คือข้อที่1นะครับจะต้องสวมไปในสภาพที่มีน้ำละหมาดอยู่แล้ว2ก็คือจะต้องลงตัวรองเท้าเองจะต้องสะอาดอันนี้2เงื่อนไขนี้นักวิชาการยอมรับกันอย่างกว้างขวางจนเกือบจะเป็นเอกฉันท์เลยแต่ข้อที่3ที่บอกว่าให้ปกปิดบริเวณเท้าทั้งหมดนะครับกับจะต้องมีความหนาแล้วก็ทนแข็งแรงเนี่ยสองเงื่อนไขหลังนี้นักวิชาการบางคนบอกว่าไม่ใช่เงื่อนไขโดยเฉพาะตอนอิบนุตัยมียะห์ท่านบอกว่าทั้งสองตัวบททั้งสองข้อนะครับข้อหลังเนี่ยไม่ได้มีตัวบทหลักฐานยืนยันหรือชี้นำเรื่องราวต่างๆเอาเหล่านี้ไว้เลยฉะนั้นมันจึงเป็นไปโดยปริยายแหละครับว่าเวลาเราจะสวมถุงเท้าไม่ว่าจะเป็นรองเท้าโคฟก็ดีหรือถุงเท้าก็ดีเนี่ยโดยปกติแล้วเราจะสวมเรามีเหตุนะครับเช่นสวมเพื่อให้เกิดความอบอุ่นกับเท้าของเราเราก็จะไม่ใส่บางเราก็จะไม่ใส่ที่มันเปื่อยๆเช่นเราจะใช้ในการทำงานเราก็ต้องดูที่มันทนและแข็งแรงมันจะเป็นไปโดยปริยายแบบนี้อยู่แล้วฉะนั้นนี่คือสี่เงื่อนไขที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องพร้อมตัวบทหลักฐานไปก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์เป็นสาระกับพี่น้องนะครับพอสมควรอินชาอัลลอฮ์นะครับกลับมาพบกันในโอกาสหน้าใหม่สำหรับวันนี้วิชาอัลฟิกเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วขออนุญาตจากลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์